ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ในเกมที่แฟนหงส์แดงหลายคนบอกว่าไม่น่าเชื่อ แต่สำหรับอาร์เน่ สลอต กุนซือของลิเวอร์พูลเขามองเกมนี้อย่างมีเหตุผล และย้ำว่าทีมยังอยู่ในเส้นทางที่ดี บอล เอ ไอ จะพาไปเจาะทุกมุมจากคำพูดของเขาหลังเกมนี้ ยูไนเต็ดขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ สอง จากไบรอัน เอมบูโมทำให้แอนฟิลด์เงียบกริบ สลอตยอมรับว่าการเสียประตูเร็วทำให้แผนที่เตรียมไว้ต้องปรับทันที แต่เขายังเชื่อว่าทีมตอบสนองได้ดี โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลครองบอลและสร้างโอกาสได้มาก ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงชนเสาถึง สอง ครั้งจากโคดี้ กัคโป ซึ่งสลอตบอกว่ามันคือความโชคร้าย และถ้าลูกนั้นเข้าประตูเกมจะเปลี่ยนไปทันที เขาย้ำว่าทีมสร้างโอกาสได้มากพอ แต่ขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย สลอตพูดถึงการเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังว่า เราต้องการความสดและความเร็วเพื่อเพิ่มมิติในเกมรุก เขายอมรับว่าทีมเสียสมดุลไปบ้าง แต่เป็นความเสี่ยงที่จำเป็นเพื่อหวังผลการแข่งขัน กัคโปยิงตีเสมอในช่วงท้ายเกม ซึ่งสลอตบอกว่าเป็นรางวัลของความพยายาม แต่เขาก็ยอมรับว่าหลังจากตีเสมอ เราน่าจะคุมเกมได้ดีกว่านี้ เพราะยูไนเต็ดกลับมายิงประตูชัยจากแฮร์รี่ แม็กไกวร์ในนาทีที่ แปดสิบสี่ สลอตชี้ว่าเราต้องจัดการกับลูกตั้งเตะให้ดีกว่านี้ เพราะประตูที่เสียมาจากจังหวะลูกนิ่ง เขาย้ำว่ารายละเอียดเล็กๆ แบบนี้คือสิ่งที่ตัดสินเกมใหญ่ และทีมต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก แม้จะแพ้ในเกมนี้แต่สลอตบอกว่าทีมยังอยู่ในเส้นทางที่ดี และเรายังมีโอกาสในทุกถ้วยที่ลงแข่ง เขาย้ำว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียน และเชื่อว่าทีมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม สลอตกล่าวถึงแฟนบอลว่า พวกเขาสุดยอดมาก และแม้จะตามหลัง พวกเขายังส่งเสียงเชียร์ตลอด เขาย้ำว่าเราจะสู้เพื่อพวกเขาในทุกเกมที่เหลือ สุดท้าย สลอตบอกว่าเราจะวิเคราะห์เกมนี้อย่างละเอียด และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไป เขาย้ำว่าทุกเกมคือโอกาสใหม่ และเราจะไม่ปล่อยให้ความพ่ายแพ้มาหยุดความมุ่งมั่นของเรา คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรปรับอะไรหลังเกมนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ